สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับเช่นเคยครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคานะครับ ฝากไว้นิดนึงครับนี่คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับท่านที่สนใจที่อยากจะถ่ายคลิป เปิดราคาควายก็ add ไลน์กันเข้ามานะครับผม <coughs> วันนี้ก็ มีสองแม่ กลับมาที่คอกของน้องแจ็คนะครับวันนี้อ่ะ แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อแจ็คนะครับอยู่บ้านทุ่งกระถินอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับ อ่าอ่าเออวันนี้ก็พอดีวันนี้นะครับ ทางอ่าผลิตภัณฑ์ อ่า เจ ที Smart Buff นะครับวันนี้ก็ฝากเสื้อมาให้น้องแจ็คหนึ่งตัวนะครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวใส่โชว์ได้เลยไหม
ได้เลยได้เลย
เอาเอาเลยก็ใส่เลยนะครับ เอาละครับมาแล้วครับโอ้ใส่เสื้อหล่อเลยตัวนี้เนาะ
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
อ่ะตัวนี้ยังไงครับนี่ชื่อแม่อะไรครับ
แม่กระโดนครับ
แม่กระโดน
ครับ
โอ้แม่กระโดนสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยสามเจ็ดกว่า
ร้อยสามสิบเจ็ด อยู่ในท้องมีลูกไหมครับ
ผสมทะเลทองไว้ครับผมยังไม่ได้ตรวจท้องเลย
ผสมทะเลทองไว้ อ๋อได้ยังไม่ได้ตรวจท้องก็คืออาจจะท้องเนาะ
ใช่ครับ อาจจะ
อาจอาจจะท้องนะครับ
ยังไม่เห็นเป็นสัตว์เลย
ตัวนี้ลูกเขาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ลูกลูกนี่เป็นเพศผู้ครับอายุเท่าไหร่ครับโอ้ยลูกหัวหมูดีจังเลย
เก้าเดือนครับ
โอ้โหลูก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 หล่อมากลูกดีมากเลยนะดูดิ เป็นลูกพ่อไหนนะ
เป็นหลานไอ้ก้าวเจริญครับ
เป็นหลานก้าวเจริญนะครับลูกนี่เนาะแม่กับลูกเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
แสนห้าพันครับ
แสนกับห้าพันนะครับ อยู่ในท้องแม่ไม่แน่นะครับแม่นี้เนี่ยดูที่ทรงเนี่ยโอ้โหทรงดีครับอ่างดี แข้งขานะครับเป็นมีถุงเท้าสีขาวมี อ่ากำไลข้อเล็บนะครับชัดเจนนะครับขาหลังแล้วก็ขาหน้านี่ถุงเท้าชัดเจนนะครับเล็บดี โอ้โหเล็บสวยมากเลยครับ แข้งขาสวย อ่า ลูกมะพร้าวหย่อนนะครับแล้วก็มี อ่า อ่าอ่องนะครับแล้วก็มีใบหูมีขนสีขาวชัดเจนนะครับ เนี่ย ส่วนสูงอยู่ที่ร้อยเท่าไหร่นะ
สามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดนะ โอ้โหนี่นี่นี่ลูกมาแล้ว ตัวนี้นะครับเชื่องนะครับตัวเนี้ย โอ้โหหลานก้าวเจริญใช่ไหม
ครับผม
อืม ลูกโอ้ลูกก็ไข่ดีนะครับไข่เสมอครับท้ายดีกระเบนหางใหญ่นะครับ สองแม่ลูกนี่แหละครับหนึ่งแสนกับห้าพันบาทนะครับ อ่าอยู่ในท้องแม่อาจจะท้องนะครับอาจจะท้อง ให้ลูกกี่ตัวแล้วแม่เนี้ย
ตัวนี้ตัวที่สามนี่ครับเนี่ย
ตัวที่สามเนาะ ถ้ามีก็คือตัวที่สี่ใช่ไหม
ใช่ครับถ้ามีก็สี่ในท้อง
เออถ้ามีก็คือตัวที่สี่อยู่ในท้องนะครับ อ่าสำหรับแม่นี้มีชื่อว่าอะไรนะ
ไม่กระโดนครับ
แม่กระโดนนะครับแม่กระโดน ดูลูกสิเนี่ยหัวโหมดีมากเลย
มันจะเท่าแม่แล้ว
เออหัวโหมโหมดีหัวโหนนะครับนี่นี่หัวโหนกโหนก อ่าคอเนี่ยตันตึกนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ อ่าแข้งขาสวยมาก
เกินเกิน
เอ่ออายุเท่าไหร่นะเนี่ย
เก้าเดือนครับ
เก้าเดือนเอง โอ้หล่อหล่อหล่อ แม่กระโดนกับลูกนะครับหนึ่งแสนกับห้าพันนะครับ อ่า โอ้ ดูด้านหลังผมก็ลืมดูดูสิเนี่ย นะครับมีอ่า
สวย
ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อสินค้านะครับมันจะเป็นเว็บไซต์นะครับเป็น Facebook เป็น ไลน์ เป็นเบอร์โทรนะครับอยู่หลังเสื้อเนี่ย
อ๋อนี่เลยลูก
<laughs> นะครับเจ ที Smart Buff ก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ อ่าเป็นอ่าสินค้าอ่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นงานวิจัยนะครับเป็นงานวิจัย สำหรับควายกระบือโดยเฉพาะนะครับท่านผู้ชมที่เลี้ยงควายเนี่ยผมว่า อ่าลองลองเปิดใจรับฟังนะครับ <coughs> เป็นผลิตภัณฑ์ที่ คิดค้นขึ้นมาเพื่อ ควายกระบือโดยเฉพาะนะครับอย่างอื่น อ่า ใช้ไม่ได้นะครับอย่างเช่นงัวจะเอาไปกินก็ไม่ได้นะครับกินไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะคิดค้นขึ้นมาเพื่อพี่น้องที่เลี้ยงควายเท่านั้นนะครับตัวนี้ เอาละมา เรามาที่แม่นี้มา แม่นี้มีชื่ออะไรครับแม่นี้
แม่นี้ชื่อแม่งามครับ
แม่นี้ชื่อแม่งามนะครับแม่งามเนี่ยส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามเจ็ดสามแปด
ร้อยสามเจ็ดสามแปด
ไล่ๆกันนะครับ
อ่าอยู่ในท้องมีไหมครับ
ท้องสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนแล้วตรวจยังครับ
ครับ ตรวจแล้วครับประกันท้อง
โอ้แม่นี้รับประกันท้องใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้แม่นี้ยาวแม่นี้ยาว รับประกันท้องสี่เดือนเป็นพ่อไหนครับ
พ่อบ้านบ้านฝูงครับ
อ๋อพ่อฝูงนี่เนาะ
ครับ
ให้ลูกกี่ตัวแล้วตัวเนี้ย
ในท้องตัวที่สี่ครับ
ในท้องตัวที่สี่เหมือนกันนะครับ โอ้แม่นี้ยาวแม่นี้ส่วนสูงก็ อ่า
ร้อยสามเจ็ดสามแปดพอๆ
สามเจ็ดสามแปดนะครับพอๆกับแม่กระโดนนะครับ ลูกเขาเป็นเพศอะไรครับลูกติด
เพศเมียครับลูกตัวเมีย
เป็นเพศเมียเนาะ นี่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  เป็นเพศเมียเป็นเป็นลูกพ่อไหนครับ
พ่อคุ้มฝูงอ่ะ
เป็นพ่อคุ้มฝูงนี่แหละเป็นเพศเมีย อ่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ลูกอ่ะ
ลูกก็ ห้าหกเดือนแล้วมั้งนะ
ห้าหกเดือนแล้วนะครับ อยู่ในท้องแม่ตรวจตรวจนั้นเนี่ยครับเนี่ยตรวจนั้นยัง
ตรวจไปเมื่อเดือนที่แล้วครับ
เหรอให้หมอมาตรวจแล้วนะครับรับประกันท้องนะครับ
ครับ
ราคาก็
แสนห้าพันเท่ากัน
แสนห้าพันเท่ากันกับแม่กระโดนนะครับ สองแม่ขายเท่ากันนะครับแม่นี้คือตรวจแล้วรับประกันว่าท้องนะครับแม่นั้นยังไม่ได้ตรวจ นะครับแต่ลูกตัวโตเป็นเป็นตัวผู้นะครับราคาหนึ่งแสนห้าพันตัวนี้ตรวจแล้วรับประกันว่าท้อง เป็นมีลูกอีกเพศเมียนะครับแต่อายุน้อยกว่าตัวนั้น อ่าราคาเท่ากันครับหนึ่งแสนกับห้าพันนะครับ อ่าเรามาดู
ยกคู่คุยได้
อ่าต่อรองได้นะครับ ส่วนอัตลักษณ์นะครับตาแต้มก็ก็มีนะครับมีจุดรอบคางรวมตาแต้มเนี่ยครบเจ็ดจุดนะครับแล้วก็จะมีอ่องมีอ่อง อ่ามีอ่องให้เห็นอยู่นะครับ ถุงเท้านี่ชัดเจนนะครับแข้งขาดีเล็บดีนะครับ อ่าสอง ขาหลังสองข้างก็ อ่าเป็น อ่าสีเดียวกันนะครับเป็นสีเดียวกันออก ออกสีขาวอมเทาๆนะครับ เป็นแม่ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แม่ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีปนมูล่านะครับ
อ๋อสวย
ให้ลูกไปแล้ว อยู่ในท้องถ้ามีก็คือตัวที่สี่ทรงเขาสวยมากเลยโอ้เขาสวยเขาสวยตัวนี้ คอก็หนานะครับ คอหนาดี
ยังไม่อ้วน
เออ ถ้าอ้วนท่านหน่อยนี่ดูสิเนี่ยแม่นี้ก็ทรงเขาสวยนะครับ อ่า นี่แม่นี้ก็ทรงเขาสวย เออนี่คือลูกเขานะครับเป็นเพศเมีย แม่งามนี่ ได้ยาว ยาวจริงๆตัวดำเมี่ยมเลย อ่าเดี๋ยวอ่าจูงจูงบนมังนี่ดูทางท้ายหน่อย นี่นี่ นี่ครับทางท้ายเขาก็ ท้ายดีนะครับหางไม่ดอกเนาะ
ยังไม่ดอกครับ
รับประกันว่าหางไม่ดอกทุกตัวเลยใช่ไหม
ครับผม
เออ มีโปรโมชั่นไหมส่งฟรีกิโล
ก็คุยดีกว่าครับ ยังไม่มีโปร <laughs> คุยกันก่อน
เออ เออมาคุยกันก่อนนะครับ อ่า แม่งามพร้อมลูกนะครับอยู่ในท้องก็มีนะครับสามสี่เดือนแล้วรับประกันท้องนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่น
ห้าพันครับหนึ่งแสนห้า
แล้วก็ เอ้าหนึ่งหนึ่งแสนกับห้าพันโทษทีโทษทีครับแล้วก็มีแม่กระโดนนะครับนะอยู่ในท้องเนี่ยผมก็ว่าอาจจะมีนะแม่เนี้ย แต่ยังไม่ได้ตรวจเท่านั้นเองนะครับเพราะลูกก็โตแล้วเนี่ยแต่ลูกเขานี่ชอบมากเลยหล่อมากตัวเนี้ย ลูกนี่ลักษณะดีจริงๆเลยนะครับ
แยกลูกตัวเดียวก็ได้ครับ
เออแบ่งได้แบ่งลูกได้ไหม
ได้ครับผม
เออแบ่งลูกตัวเดียวก็ได้นะครับน้องแจ็คบอกกันแต่ดูหัวที่นะหัว หัวหนูดีมากเลย นะครับอืม โอ้โหสวยจริงๆสวยจริงๆ
เชือก
นะครับ
เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
สำหรับ ผลิตภัณฑ์นะครับ เจ ที Smart Buff นี่ก็ ใช้ยังไงครับวิธีใช้ก็ เอาไปตัก ไปผสมกับน้ำนะครับสี่ช้อนนะครับ สี่ช้อนน้ำห้าสิบลิตรนะครับแล้วก็เอามาให้ ควายกระบือของท่านนะครับได้ดื่มกินนะครับจากนั้นก็ เขาก็จะเข้าไปทำงานนะครับใน ร่างกายของควายของเรา นะ สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือเขาก็จะไปเพิ่มพูนกล้ามเนื้อนะครับขยายโครงสร้างแล้วก็จะไปทำให้ ระบบนะครับสืบพันธุ์ ไปแก้ไขในเรื่องระบบสืบพันธุ์ที่มีปัญหานะครับ อ่าแล้วก็ไปบำรุงน้ำนมให้น้ำนมลูกดีลูกโตไวนะครับ อ่ารายละเอียดเยอะมากนะครับแต่วันนี้ก็พูดคร่าวๆไปเท่านี้นะครับ อ่า โอ้โห